กราบสวัสดีครับผมผมอาร์มอุบล Fc นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับผมอ่าเป็นรุ่น เป็นรุ่นเสมา เป็นรุ่นเสมานะครับอ่าเสมา ภาวนาบารมีนะครับผมอ่า ครบรอบชาติการหนึ่งร้อย สี่สิบสามปีนะครับอ่าที่ระลึกกฐิน ป่าสามัคคีนะครับนี่เป็นที่ระลึกนะครับอ่า องค์นี้จะไม่มีเลขโค้ดนะครับอ่ะผมไม่ชมกล่องก่อนนะครับกล่องก็จะประมาณนี้ครับผมกล่องจะขนาดสามนิ้วนะครับกล่องใหญ่ แล้วก็ความกว้างประมาณสองนิ้วนะครับอ่า นี่นะ วัดป่าอ่าวัดละหารไร่ออกโดยตรงโดยวัดละหารไร่นะครับอ่าวัดสร้างนะพี่งานวัดสร้างนะครับอ่าองค์นี้งานวัดสร้างนะครับ อ่า เป็นย้อนยุคปี สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับย้อนยุคหลวงปู่ทิมนะครับครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีนะครับ อ่า ที่ระลึกนะครับ เราไปชมองค์พระกันเลยครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับได้มาพร้อมซีลเลยนะครับผม ได้มาพร้อมซีลเลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับอ่ะเรามาชม แล้วผมก็จะไม่แกะซีลนะครับเพราะว่าเป็นของลูกค้านะครับ จมูกลอยๆเลยครับสวยๆงามเลยครับ ลงยาจีวรเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อกระไหลนะครับอ่า แล้วก็มีโค้ดนะนะครับโค้ดนะตรงนี้ครับข้างๆนี่ครับ ข้างๆองค์ขวาของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ฮะ เป็นทรงเสมานะครับข้างบนนี้จะเป็นยันมะอะอุนะครับอืม มีเซอร์ไพรส์นะครับมีไซเอ่อเซอร์ไพรส์นะครับเอ่อเนื้อนี้จะเป็นเอ่อตรงที่จะเป็นสองโค้ดนะครับ ตรงนี้โค้ดหนึ่งโค้ดนะครับสองโค้ดแต่ของผมไม่มีนะครับตรงกระหนกข้างนะครับพี่ๆจะสังเกตดูง่ายๆครับตรงกระหนกข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีครับผมรับเช่านะครับ ถ้าใครมีผมรับเช่านะครับ เอ่อตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย ที่ผมวงไปครับ จะมีโค้ดตรงนี้ครับอืมเซอร์ไพรส์นะฮะสวยๆเลยแบบนั้นครับอ่ะเรามาชมด้านหลังกันฮะ ด้านหลังนะจะเป็นยันตุ๊กตานะฮะอ่ายันประจำตัวหลวงปู่ทิมนะครับยันตุ๊กตายันอุนะครับนี่อุตัวใหญ่ๆบึกบิ๊กบึ้มซัมเบ้เลยครับอ่าขออภัยครับอ่ะ นี่นะครับเป็นยันต่างๆเป็นยันประจำตัวหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับและก็จะตอก เขียนว่า ขอไปเนี่ยผมอ่านนะครับอ่านให้ฟังเลยนะครับ ที่ระลึกครบรอบชาตการหนึ่งสี่สามปีอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีนะครับ พระครู เอ่อภาวนา พิรัตนะครับอ่าเครื่องหมายทิมนะครับ วัดละหารไร่ระยอง สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะภาพปี หกสิบห้า นะครับ นี่นะ อ่ายันตุ๊กตาเล็กนะฮะ ไม่ใช่ยันนะครับ เป็นยันตุ๊กตานะครับ เป็นทรงยันตุ๊กตานะครับ เป็นยันประจำตัวหลวงปู่ทิมนะครับ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ขอบตัดแต่เป็นพระแท้แน่นอนครับ ปี หกห้า นะครับ เสมาภาวนาบารมีนะฮะ ชื่อก็ไพเราะนะครับ โอ้โห พุทธคุณมาแน่ฮะ พุทธคุณประสบการณ์มาแน่ครับ น่าเก็บน่าบูชา อนาคตผมบอกตรงว่าสุดยอด ผมบอกเลยครับ อนาคตผมบอกตรงว่าสุดยอดครับ นี่ฮะ ให้ชมนะฮะ เสนเสมาภาวนาบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ งานวัดสร้างนะครับพี่พี่ นี่ งานวัดสร้างนะครับ อ่า กล่องก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะฮะ กล่อง กล่องก็จะเขียนว่า กล่องเขียนว่าที่ระลึกกฐินสามัคคีนะครับ อ่าที่ระลึกกฐินสามัคคีครบรอบชาตกาลหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีนะครับ ภาวนาบารมี พระครูภาวนา พิรัตทิมนะครับ เอ่อ วัดละหารไร่นะครับ วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาตการนะครับ งานวัดสร้างนะครับ เก็บได้เก็บเลยนะพี่ หาที่ไหนปั๊บดู ดูง่ายๆเลยครับ มีกล่องแบบนี้คือแท้ คือแท้เลยฮะ อ่า องค์นี้ลูกค้าก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆครับผม อ่า วันนี้นะฮะผมก็ไม่ชมแค่นี้นะครับ สวย ผมบอกตรงว่าสวย วันนี้ผมก็ไม่ชมแค่นี้ครับผม ผมอาร์มอุบล Fc ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอาร์มอุบล Fc ไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาเผยแผ่บารมีหลวงหลวงพ่อและทุกเกจิคณาจารย์ ทุกท่านนะครับผม อ่าขอให้บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ คุ้มครองภัยคุ้มครองใจพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้อายุยืนยาวนะครับผม ผมอาร์มอุบล Fc ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอาร์มอุบล Fc ด้วยนะครับผม กราบขอบคุณครับผม